สวัสดีครับ เจอกันกับผมนะครับลักไก่ channel คลิปนี้นะครับ สำหรับคนที่ขับ GrabFood เพิ่งซื้อรถคันใหม่มาเพิ่งได้ป้ายทะเบียนนะครับ ผมพามาดูขั้นตอนในการยื่นเปลี่ยนรถกันครับ ไปดูกัน เราก็เข้าไปในแอป Grab Driver นะครับ แล้วก็กด ตรงที่เป็นรูปเรานะครับ กดเข้าไป มันจะมีเป็นรูปเหมือนปากกานะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ เลื่อนลงมา มันจะมีหัวข้อแก้ไขเพิ่มยานพาหนะนะครับ เราก็กดเข้าไป นะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เรามาดู หัวข้อที่ห้านะครับคำถามกรรมสิทธิ์ของเจ้าของรถนะครับ แล้วถ้าเราไม่เข้าใจนะครับ เราก็กดเข้าไป ดูตัวอย่างนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ มันจะมี ช่องให้เรากรอกนะครับ ช่องแรกนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ เราก็กรอกเข้าไปนะครับ หัวข้อที่สอง partner ต้องการเพิ่มหรือเปลี่ยนรถนะครับ ของผมใช้หัวข้อเปลี่ยนรถนะครับ ประเภทบริการของ partner นะครับ เป็นรถจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็ใส่ ทะเบียนรถของเรานะครับ แล้วก็ยี่ห้อ นะครับ แล้วก็ ปีที่ผลิต สีแรกตามรายการจดทะเบียนนะครับ หัวข้อกรรมสิทธิ์เจ้าของรถนะครับ รถของผมใช้หัวข้อรถที่ ยืมผู้อื่นมานะครับ อาจจะเป็น เจ้าของรถอาจจะเป็นชื่อของแฟน ชื่อเพื่อนอ่าชื่อญาติมิตรพี่น้องนะครับ แต่กรรมสิทธิ์ที่ถือนะครับ กรรมสิทธิ์ คือ รถไฟแนนซ์นะครับ เพราะว่ายังผ่อนยังไม่หมด นะครับ เขาบอกให้อัปโหลดรายการจดทะเบียนนะครับ ก็คือ เล่มเขียวนะครับ แต่เรายังไม่ได้ แต่ทางร้านเขาจะให้มา แผ่นหนึ่งนะครับ เป็นน่าจะเป็นใบแทนนะครับ แต่ผู้ถือกรรมสิทธิ์คือไฟแนนซ์นะครับ เจ้าของรถนี่ อาจจะเป็นชื่อญาติชื่อเพื่อนนะครับ แล้วมันจะมีอัปโหลดสัญญาซื้อขายนะครับ ก็คือ ใบเสร็จนะครับ ที่เราซื้อขายกับทางร้าน นะครับ เขาก็จะให้มา แล้วก็มีหัวข้ออ่าเอกสารอัปโหลดเอกสารยินยอมนะครับ ก็คือ เจ้าของรถนะครับ ให้ทางเจ้าของรถอ่า เขาถ่ายเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนหน้าหลังนะครับ แล้วก็ให้เขาเซ็นสำเนาถูกต้อง นะครับแล้วชื่อนามสกุลของเจ้าของรถนะครับ ว่ายินยอมให้นายก ใช้รถยี่ห้อรุ่นทะเบียนนะครับ ในการขับแก๊ปนะครับ ให้เขาเขียนลงมาด้วย นะครับ การจดทะเบียนรถแล้วก็ สัญญาซื้อขายแล้วก็เอกสารยินยอมนะครับ ถ่ายรูปให้เราอัปโหลดนะครับ แล้วก็ส่งแบบฟอร์มนะครับ แก๊ปจะใช้เวลา ทำการนะครับประมาณ สาม วันนะครับ แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ มายัง โทรศัพท์เรานะครับ เบอร์ที่เราลงทะเบียนกับแก๊ปไว้ ก็อันเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับคนที่ เพิ่งออกรถมาใหม่นะครับ แล้วยังไม่ได้ทะเบียนถามว่าขับได้ไหมขับได้นะครับ แต่เรา ถ้าสมมุติลูกค้าถามก็บอกว่าเพิ่งออกรถใหม่มานะครับ รถคันเก่าพังเราก็อธิบายไป นะครับ แต่พยายามอย่าให้เกิดอุบัติเหตุ นะครับ ถ้ามีปัญหาขึ้นมา ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ มันจะมีปัญหา เรื่องพรบแล้วก็เรื่องประกันของแก๊ปนะครับ เราอาจจะ โดนปิดสัญญาณได้ นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ฝากติดตามช่องลักไก่ channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับ